ครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ผมจะ รีวิวรถไถนะครับ ให้เพื่อนๆดู คือเมื่อคลิปก่อนเนี่ย ผมเอาเอาลงคลิปที่เป็นการไถนาเนาะภาคสนามอะเนาะ ว่ามัน ไถลึกไถได้ลักษณะนี้ประมาณนี้ ผานสี่อย่างนี้อย่างนี้อ่ะเนาะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นคูโบต้า รุ่น L สองพัน นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเขา โลโก้เขาคือสีส้มนั่นแหละ ผมอะไปไปซื้อซากเข้ามา ในราคาสองหมื่นนะก็ก็เลยมันมันมัน มัน มันเก่ามากอะก็เลยต้องทำสีใหม่แล้วตัวผมอะชอบสีเขียวก็เลย จัดเลย คือมันไม่มีเอกสารน่ะรถตัวเนี้ยเนาะ ไม่มีเอกสารประสงค์ภาษีอะไรมันอันนี้มัน ไม่รู้มันกี่มือแล้วไง มันเก่ามันมันมันจอดมันพังแล้วอ่ะคือ แค่แค่แค่รถสตาร์ทติดอย่างเดียว นอกนั้นก็เอามาก็ซ่อมบานนะครับซ่อม ซ่อมหมดเกือบสองหมื่นครับหมื่น หมื่นหมื่นห้าหมื่นหกก็แหละค่าอะไรค่าซ่อมอ่ะนะ มีเพื่อนๆถามว่าผานเนี่ยใช้กี่นิ้ว เออมาดูเลย ผานเนี่ยเป็นผาน สิบหก เอ้ยสิบสิบห้านิ้วครึ่งนะครับผานสิบห้านิ้วครึ่งนะ ผานที่ที่ที่ใช้ทั่วไปอ่ะตามตาม ตามร้านเอ่อเครื่องจักรกลการเกษตรอ่ะเขาจะมีสำหรับรถไถรุ่นเล็กนะถ้าเทียบรถตลาดคูโบต้าก็จะเป็นรถรุ่น B นะ บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสี่ อ่าใส่ด้วยกันได้นะครับ ผานตัวเนี้ยมันมีสี่ใบ ถ้าเป็น สี่ใบอย่างเงี้ย คือผมพยายามปรับแล้วอ่ะมันมันมันจะออกไปไปทางผานเบิกอ่ะมันจะกินลึกนะ มันจะกินลึกครับ ส่วน อยากถ้าอยากให้มันมันกินต่ำลงมาหน่อยผม จะทำให้เป็นผานพวนนะเป็นผานห้าใบเหมือนแบบผานสำเร็จที่ที่รถรุ่น B เขาขายอ่ะโตโยต้ามีผานสำเร็จนะสำหรับรุ่นรุ่น B นะรุ่นยี่สิบเอ็ดแรงรุ่นยี่สิบสี่แรงอ่ะใช้ด้วยกันได้กับตัวนี้ ส่วนไอ้ตัวแขนจับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามัน ใช้ด้วยกันได้ กับของคูโบต้านะครับ ของคูโบต้า ในตลาด นะใช้ด้วยกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นได้ ตัวนี้ ก็ก็มีขายนะมีขายทั่วไป แขนตัวนี้เนี่ยแขนชุดสำเร็จตัวเนี้ยสองข้างเนี่ย ตัวปรับตัวนี้มีขายหมดครับของตลาดมี นะบางคน ก็กำลังตัดสินใจที่จะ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 ซื้อรถเก่านอกนะ แต่ไม่รู้ว่ามันมันอุปกรณ์ต่างๆชุดดึงชุดไถชุดอะไรเนี่ยมันใส่ด้วยกันได้ไหมใส่ได้นะแต่ถ้าซื้อมาแรกๆท่านก็ต้องปรับหาก่อนแหละนะปรับหาว่าให้มันกินให้พอดีกันอะไรไงผมก็โอ้โหปรับปรับอยู่ตั้งนานอ่ะคือเขาเขาประมาณว่าเขาขายทิ้งแหละรถนะเนาะ ให้มาหมดเลย ก็ทั้ง ผาน ผานแล้วก็ล้อมีมีล้อมีล้อกันหล่มนะล้อกันโคลนอ่ะมีไม้ด้วยแต่ยางเนี่ยสภาพใช้ไม่ได้เลยผมก็ไป ซื้อเปลี่ยนใหม่แหละนะ ซื้อเปลี่ยนใหม่เป็นชุดนะ ส่วนเพื่อนๆ อาจจะ สงสัยเนาะว่าเอ๊ะรถรุ่นนี้มันขับสองนี่ว่า แล้วทำไมมันมีผานไอชุดด้านหน้าคือต้องบอกก่อนว่าด้านหน้านี่ทำเองนะครับ ด้านหน้านี่ทำเองอ่ะ ผมจะ มาดูด้านหน้า คือทำเองเนี่ยก็คือ ไอ แขนข้างล่างไอชุดเนี่ยชุดสีเขียวเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยชุดเนี่ยชุดค้ำยันเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยคือทำเองหมดนะ คือ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะผมจะมาลงรายละเอียดว่าการทำผานด้านหน้าเนี่ยทำยังไงอะเนาะ เนี่ย ก็บอกซื้อมา เองสายซื้อมาแล้วก็เอามาอัดหัวเอง control ซื้อมาส่วนการต่อต่อยังไงกับ นี่แหละต่อพ่วงกับชุดยกหางนี่แหละนะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะผมจะติดเครื่องให้ดู ถ้าใครสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับรถเก่านอกคูโบต้าเนี่ย สอบถามได้นะครับตัวนี้ยี่ยี่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบแรงเนาะ อ่า รอบรอบรอบเครื่องมันก็ปกติทั่วไปเหมือนเหมือนรถคูโบต้าแหละอ่าเข้าเกียร์ว่างอะเนาะ แต่ว่าการฉุดเนี่ยตัวนี้จะจะฉุดกว่ารุ่น B นะ บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเอ็ด ฉุดกว่านะครับ ฉุดแรงกว่าเพราะว่า เฟืองข้างในมันมันมันใหญ่กว่าแต่ให้วิ่งเร็วมันมันไม่เร็วนะครับอ่ะผมเปิดสวิตช์ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้เพื่อนดูนี่แต่ผมก็ต่อแต่ด้วยนะ <laughs> ติดเครื่องนะตัวนี้เร่งหน่อย คันเร่ง สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไม่ได้ครับ นะผมยินดียินดีครับยินดีตอบทุกคำถามครับ ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวติดเลย นะมาดูมาดูระบบไฮดรอลิกเนาะ คือต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่ มีมีที่นาไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบไร่อ่ะผมว่าเหมาะเหมาะเหมาะ คือถ้าถ้าแบบซื้อไม่ไม่ต้องซ่อมพร้อมใช้เลยก็ประมาณอยู่ที่หกเจ็ดหมื่นอ่ะก็โอเคนะผมว่านะดีกว่าไปซื้อแบบ ต้องเป็นหนี้ระยะยาวอะไรเงี้ยเนาะ มันมันมันไม่โอเคอ่ะ ถ้าถ้าเรามีพื้นที่นาเยอะๆสามสิบสี่สิบไร่ก็ก็พิจารณารถใหม่รถรุ่นใหญ่นะ แต่ถ้าคิดว่าจะซื้อมารับจ้างไถเนี่ยผมว่ามัน มันก็นั่นแหละนะทุกวันเนี้ยใครเขาก็มีรถเนาะ กลัวจะไม่รอดกัน อันนี้ ยกหลังนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ เนี่ย หลังยกปกตินะ อ่า ดูนะผมจะให้หลังหลังมันยกแล้วก็ไอ้ ข้างหน้าเนี่ยก็จะ เนี่ยชุดดัน ได้เนาะ เนี่ยครับชุดยันชุดดันหน้าดันขึ้นนะ โอเคก็คือทำงานพร้อมกันได้นะเพื่อนไม่ต้องห่วง แล้วก็จะเอาชุดดันหน้าลง ดันดันดันให้ลอยเลยก็ได้นะ นี่ ระบบต่อพ่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับดันลอยเลยดันลอยเลยมันก็จะเสียงดังหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ นี่ นี่ก็เอาลง อันนี้อันนี้คือคือปล่อยลงปล่อยลงเองนะถ้าถ้าเกิดอยากลงเร็วก็คือต้องกดต้องกดให้ให้เร็ว แต่อันนี้ให้เพื่อนๆดูช้าๆเนาะ เดี๋ยววันหลังอ่ะผมก็จะรีวิวเกี่ยวกับการทำชุดดันหน้าเนาะ ก็ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำเองมันก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรเนาะ เครื่องก็ยังโอเคอยู่โอเค เดี๋ยวยังไงผมดับเครื่องก่อนมัน รู้สึกจะ คุยกับเพื่อนๆไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง <laughs> อ่าแล้วก็ต้อง เอาลงก่อนเนาะเอารถลงก่อน อ่าลง ดับเครื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่ผ่อนมันก็จะดับเองเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละ ผมก็ไม่ไม่รู้จะจะพูด อะไรให้มันละเอียดไงบางทีพูดไปมันก็ บางทีเตรียมมามันก็ลืมอะว่าจะพูดอะไรเอาเป็นว่าเพื่อนๆสงสัยก็ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ถามนะครับผมยินดีตอบทุกคำตอบเลยนะ ก็ ต้องขอบคุณสำหรับการรับรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปใหม่ๆสาระดีๆให้เพื่อนชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ